สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำไก่ทอดน้ำปลาถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ไก่ไก่เนี่ยเลือกเป็นส่วนไหนก็ได้ที่ผมใช้วันนี้เนี่ยเป็นปีกบนและปีกกลาง ล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยแป้งทอดกรอบ น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกผงอินเดียพริกผงอินเดียเนี่ยที่ผมใช้เพื่อให้สีสวย น้ำเปล่า เริ่มจากหมักไก่ ไก่นี่ผมล้างสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกผงอินเดีย พริกผงอินเดียเนี่ยใส่เพื่อต้องการความเผ็ดนิดๆนะครับแล้วที่สำคัญคือได้สีที่สวย แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า จากนั้น ขยำรวมกัน พอขยำเข้ากันแล้ว ปิดฝาพักไว้หนึ่งชั่วโมง ตอนที่พักไว้เนี่ยเอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา จะทำให้เวลาทอดเนี่ยไก่ของเรากรอบอร่อย หมักไก่มาครบหนึ่งชั่วโมง เราก็จะขยำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไปทอด ทอดนะครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมันเนี่ยเราก็กะว่าท่วมไก่เนาะที่ผมใช้ก็คือหนึ่งลิตรใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลางรอให้น้ำมันร้อน ตั้งไฟได้ประมาณห้านาทีนะครับจะให้ดูน้ำมันที่ร้อนเนาะ ตอนที่คุณเอาตะเกียบลงไปเนี่ย มีฟองลอยสวนขึ้นมาแบบนี้ นี่คือน้ำมันที่ร้อนใช้ได้แล้วนะครับ เอาไก่ลงกระทะนะครับ ตอนที่เอาไก่ลงกระทะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเอาตะหลิวไปเขี่ยนะครับรอแป๊บนึง รอประมาณนาทีนาทีนิดๆเนาะ ไม่อย่างนั้นไก่จะติดก้นกระทะนะครับ เหมือนกับรอให้ไก่เนี่ยลอยจากก้นกระทะขึ้นมานิดนึง เราก็เริ่มเขี่ยไก่ ไม่ให้ไก่เนี่ยติดกัน จากนั้นอีกหนึ่งนาทีก็กลับด้านไก่ ทอดไก่มาได้แปดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะ ให้คุณดูที่สีของไก่นะครับ สีก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ ผมเรียกว่าสีส้มเนาะ เราก็จะลงไปสะเด็ดน้ำมัน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ไก่ทอดน้ำปลา ขั้นตอนต่อไปก็ชิม รสชาตินะครับ รสชาติเนี่ยจะมีเค็มนำนิดๆเนาะ ก็คือกลมกล่อมนั่นแหละ ไก่แบบนี้เนี่ยกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อย เวลาทอด ตอนที่คุณเอาไก่ลงกระทะไปแล้ว อย่าเพิ่งไปเขี่ยไก่นะ รอสักประมาณนาทีนึง ให้ไก่เนี่ยลอยจากกระทะขึ้นมาแล้วคุณค่อยเขี่ย เขี่ยให้ไก่ขยับเฉยๆ แล้วก็รออีกหนึ่งนาทีค่อยกลับด้าน จากนั้นคุณก็กะจังหวะกลับไปกลับมา นับจากตอนที่กลับด้านไก่ครั้งแรกเนี่ยไปแปดนาทีเนาะที่ผมทอดวันนี้นะ ก็จะได้ความกรอบที่พอดีสุกถึงข้างใน ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะสำหรับคนที่สนใจในการทำข้าวหมก ผมขอเสนอคอร์สข้าวหมกและข้าวบริยานี่ คุณจะได้เรียนทำ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกไก่ย่าง ข้าวหมกปลาทอด สอนทำไก่ทอดหาดใหญ่ สอนทำไก่ต้มฟัก ข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกแพะ เรียนทำข้าวบริยานี่เนื้อ ข้าวบริยานี่กะบาบเนื้อ ข้าวบริยานี่ ข้าวบริยานี่ไก่ ข้าวบริยานี่แพะ ข้าวเนื้อแดง ข้าวมันไก่ ของแถมนะครับ สอนทำซุปเนื้อ สอนทำซุปไก่ สอนทำสลัดแขก สอนทำ สเต๊ะเนื้อ สอนทำสเต๊ะไก่ สอนทำผงเครื่องเทศข้าวหมก หรือมาซาล่าสำหรับข้าวหมก สอนทำบริยานี่มาซาล่า สอนทำทิกก้ามาซาล่าสำหรับของทอด สอนทำทันดูรีมาซาล่าสำหรับของปิ้งย่าง ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สนใจสมัครทักข้อความเข้ามาที่เพจนะครับ สำหรับแฟนเพจหรือลูกศิษย์บางคนที่ ว่างช่วงกลางคืนหรือว่างช่วงดึกๆ บางคนอยู่เมืองนอก บางคนไปทำงาน ตอนกลางคืนเนาะ คุณเห็นโพสต์นี้แล้วคุณสนใจที่จะสมัครครูลิฟเนี่ยจะทิ้งเลขบัญชีไว้ ตรงโพสต์เลยนะครับ คุณก็สมัครเนาะโอนเงินเข้ามา จากนั้นก็ส่งสลิปเข้ามาในเพจ เดี๋ยวพอครูลิฟเห็นครูลิฟก็จะส่งคอร์สเรียนให้